เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน
ชูขอแฉ TP1 เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า 20% ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาตอนนี้ค่ะเราจะได้เห็นว่าหลังจากที่ผรท.ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้ามีความรู้สึกยังไงบ้างไหมครู
ทุกคนปลาบปลื้มใจค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณเพราะรับสั่งหนึ่งที่ทุกคนอยู่ในหัวใจเลยนั่นก็คือว่า พระองค์อบอุ่นและปลอดภัยเสมอที่อยู่กับพวกผรท.ไม่เจอกันนานมีทุกสุขอย่างไรขอให้เล่าขอให้บอกอยากได้อะไรก็ขอให้บอกจะเข้าไปดูและไปช่วยเหลือแล้ววันนี้ก็ได้เข้าไปแล้วรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับที่เข้าเฝ้ารอเก้าแล้วกลับมายังไม่ถึงบ้านก็มีเครื่องจักรไปแล้วไม่ต่างกันค่ะพี่เมียน
ค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราไปดูว่าถนนสายนี้30 ปีได้การพัฒนาจากพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็อ่างเก็บน้ำเราได้บูรณาการและก็ที่สำคัญมีถนนสายใหม่ของผรท.สะดวกสบายในการที่จะคมนาคมไปดูเหตุการณ์กันเลยเจ้าค่ะ
พวกเราคือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเฮ้ ได้เข้าเฝ้านายหลวงแล้วรู้สึกดีอกดีใจท่านก็คิดถึงพวกเราเราก็คิดถึงท่านได้เข้าเฝ้าเป็นครั้งที่สองแล้วขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและปกครองประเทศด้วยบารมีที่สูงส่งสวัสดีผรท.รักประเทศไทยเฮ้
รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเรา ที่โดนกดขี่ข่มเหงจนกระทั่งต้องเข้าป่าแต่ตอนนี้กลับมาด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพ่อหลวงรัชกาลที่9สืบทอดมาถึงรัชกาลที่10นี่คือบุคคลที่มีศักยภาพในการที่จะร่วมกันปกปักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกเราคือผรท.นี่แหละค่ะพวกเรามีชีวิตที่ดีได้เพราะว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ บ่อน้ำของพ่อ
30 กว่าปีแล้วครับ
ใช่ไหม
ถนนสายนี้มันก็เลยเสื่อมทรุด
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าถนนสายนี้ จะกลับมาด้วยพระบารมี
ของนายหลวงร10
ครับว่าใครๆที่สัญจรไปมาในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะสะดวกสบายขึ้น เราจะเห็นว่าถึงแม้ฉันจะเพิ่งเกตใหม่เพิ่งถ่ายใหม่แต่ก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่สงจากการที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตานะคะกับพี่น้องชาวผรท
มีความสุขครับ
ตอนนี้ถนนเรายัง30 ปีแล้วเป็นยังไม่ได้ลาดยาง
ยังไม่ได้ลาดยาง
แต่ตอนนี้เดี๋ยวพอไปเข้าเฝ้าแล้วเสร็จแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วใช่ไหม
ครับ
ทำความสะดวกให้กับพี่น้องผรทเราใช่ไหม
ครับ
ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมถ้าทางสะดวกเราก็เดินทางสบายเฮ้ ถ้าตรงนี้ ลาดยางมาถึงนี่ถึงอ่างเก็บน้ำนี่จะสะดวกไหม
ครับสะดวกครับเพราะว่าการ ขนผลผลิตทางการเกษตรก็จะ
สะดวกขึ้น
สะดวกขึ้น
อ่างเก็บน้ำข้างหลังนี่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ขุดให้
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้พระเจ้าอยู่หัว
มันจะ
ก็ มาที่
ต่ อยอด
มาต่อยอด
ครับ
เมื่อมีน้ำก็มีชีวิต
มีน้ำ ก็มีชีวิต
ยายยายทหารเขากำลังทำถนน ทหารจากที่ไหนเหรอยาย
อ๋อกองทหารพัฒนานะคะจากที่นู่นนะคะกองทัพไทยโดยพลเอกนเรนทร์สิริภูบาลค่ะท่านเป็นผู้บัญชาการแล้วก็ส่งทหารมาโดยพัฒนาเคลื่อนที่ 22 ซ่อมปรับปรุงถนนจากท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยกกคูนแล้วก็ทางหลวงหมายเลข 223 ระยะทาง 5.644 กิโลเมตรลาดยางโครงการชลประทานนครพนมก็ได้เข้ามาซ่อมแซมที่ทำการอ่างเก็บน้ำหนึ่งหลังลอกคลองลอกอ่างเก็บน้ำเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำประมาณ 80,000 ลูกบาศก์เมตร ปรับปรุงถนนท้ายอ่างเก็บน้ำระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตรปรับปรุงถนนหลังทำนบอ่างเก็บน้ำระยะทาง 1.1 กิโลเมตรและก็โครงการก่อสร้างสำนักชลประทานที่ 7 สร้างฝายทดน้ำ2แห่งเพื่อทดแทนจากฝายเดิมที่หมดอายุการใช้งานนี่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ 10 เจ้าค่ะ
พวกเราผรท
เราขอถวายตัวเป็นลูกรอ 10 ทรงพระเจริญ
เราขอถวายตัวเป็นลูกรอทิพย์ จงพระเจริญ จงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง